เชิญมา โชว์ตัวกลางๆวงสวยๆเลย นะคะอ่ะนี้พระเอกฟังครูบิ๊กให้ดีนะคะครูบิ๊กออกไปอยู่นอกวงก่อน พระเอกฟังครูบิ๊กให้ดีนะคะทำตามทีละ step character ของพระเอกของเราคือเป็นพระเอกสายอบอุ่นคุณชายนึกออกไหมคะ คือเราจะพูดน้อย สุภาพและจะต้องไม่ให้นางเอกรู้ว่า invisible you know invisible นะคะต้องต้องไม่ให้เขารู้นะคะดังนั้นเดี๋ยวทุกท่านมาล้อมเป็นวงรอบนางเอกไว้หันหน้าออกค่ะ ล้อมวงรอบนางเอกหันหน้าออก หันหน้าออกหันหน้าออก ใช่ค่ะทีนี้ครูบิ๊กบอกว่าเราถึงจะมองไม่เห็นเราคะ
ปิดตานั่งหลับตาปิดตา
ไม่ต้องบอกให้นางเอกหลับตาไม่สายซุกซนท่านต้องนั่งลงค่ะ พรึบเห็นไหม นั่ง ลองดูนะคะนางเอกแล้วรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเลยไหม อุ่นใจมากขึ้นเลยเพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างคอยป้องกันเราจากผีแล้วอะค่ะอ่ะคราวนี้ พระเอกฟังคุณบิ๊กต่อนะคะหน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผี ยื่นมือไป ชักชวนใจได้ เพราะ คว้าทันที เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ ดังนั้น ตรงนี้บอกแล้วว่าอะไร นี่คือมนุษย์แบบที่หนึ่งไงคะมีสติแต่ไม่เคยฝึกสติเลยมีก็เหมือนไม่มียังไงนางเอกก็ถูกผีชักชวนได้อยู่ดีนะคะแต่คลาสนี้เรากำลังจะทำให้สติของเราเนี่ยว่องไวแล้วก็เข้มแข็งขึ้นแล้วนะคะดังนั้นกลับไปเทคสองใหม่ ถ้างานของเรา ฟัง character ที่สุดท้ายของเราคือ เวลาเราทำงานเพื่อป้องกันนางเอกครูบิ๊กอนุญาตให้ลุกขึ้นได้ แต่ถ้าทำงานเสร็จแล้วต้องนั่งลงเพราะนางเอกต้องไม่เห็นเรานึกออกไหมคะอ่ะ ลองดูใหม่นะคะเทคสองผีพยายามจะชักชวนนางเอกอีกครั้งหนึ่งลองดูว่าพระเอกจะทำงานไหม
เนี่ยพักผีแล้ว
ได้ไหมเขาเข้าตรงนี้ไม่ได้ เขาจะทำไงคะ
ไปทางอื่น
เขาจะไปเข้าตรงอื่นถูกต้องค่ะ น้องออม ซีรีส์เกาหลีเถอะแอบโอเค เข้าตรงนี้ไม่ได้เขาก็จะไม่ยอมหยุดแค่นี้นะคะ น้องออมจ๋า เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ โอ้โห น้องออมพรุ่งนี้ต้องคุยกับเพื่อนโอเค โอ้โห พี่ใหญ่นี่ว่องไวแบบไม่น่าเชื่อนะคะ ออมออมมาเลย อ่า โอเคค่ะขอบคุณสติทั้งหมดเลยค่ะ